รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 13 ปีขึ้นไป อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหา ที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 13 ปีควรได้รับคำแนะนำ
ร่วมชูรักชูรสโดย โรงแรม Imperial Queen's Park สุขุมวิท 22
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการชูรักชูรสค่ะ
นี่ก็เข้าสู่เดือนเมษายนแล้วนะครับ ในเดือนนี้ต้องขอบอกว่าเป็นเดือนแห่งครอบครัวจริงๆ
แต่มีสิ่งหนึ่งที่ทีมงานชูรักชูรสเป็นห่วงนะคะนั่นก็คือเทศกาลสงกรานต์แบบนี้เรามักจะเล่นน้ำกันนะคะตามประเพณี แต่ว่าอาจจะทำให้เกิดโรคโรคหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับเชื้อราได้ค่ะ เพราะฉะนั้นอย่าปล่อยให้ตัวเองเปียกทั้งวันนะคะ อย่างคุณผู้ชายและคุณผู้หญิงเองก็สามารถเกิดโรคเกี่ยวข้องกับเชื้อรากันได้ คุณผู้ชายมักจะเกิดบริเวณรักแร้ขาหนีบอวัยวะเพศนะคะ ส่วนคุณผู้หญิงก็ตรงนั้นเลยค่ะตรงบริเวณปากช่องคลอดนะคะ
ครับ
จะมีอาการคันๆค่ะ แล้วก็เป็นผื่นแดง เพราะฉะนั้นต้องดูแลรักษาความสะอาด แล้วก็อย่าปล่อยให้เปียกชุ่มนานด้วยค่ะ
ครับบางทีแบบเราไปเล่นน้ำสงกรานต์มาไม่รู้หรอกว่าน้ำที่เขาสาดลงมาเนี่ยบางทีเป็นน้ำคูน้ำคลองสกปรกนะครับ
ค่ะ
กลับถึงบ้านก็อาบน้ำกันหน่อยกันแล้วกันบางคนรู้ว่ามีงานสังสรรค์กันต่อแหมนั่งกันตัวเปียกๆงั้นเลยเดี๋ยวจะเป็นหวัดด้วยเชื้อราตามหาอีกนะครับก็อาบน้ำเสร็จปั๊บเช็ดตัวให้แห้งเปลี่ยนเสื้อผ้าแค่นี้เลยครับดูแลง่ายๆเทศกาลนี้มีแต่ความสุขครับ
ค่ะ ส่วนติวรักเต็มร้อยคืนนี้นะคะ เช่นเคยค่ะ เรามีคุณหมอจูตัวจริงเลยนะคะ ประจำรายการของเรามาให้คำตอบกับคุณผู้ชมทุกๆปัญหาที่คุณสงสัยกับนายแพทย์สมบูรณ์เหลืองวัฒนากิจค่ะ
สำหรับช่วงนี้นะครับลองชมดีกว่าว่าไฮไลท์ของเราวันนี้มีอะไรเด็ดๆมาฝากคุณผู้ชมกันบ้าง
ไปชมกันเลยค่ะ
ตอนสมัยหนูสาวๆอะค่ะ หนูรู้สึกว่าหนูตัวเล็กมาก พอประมาณเริ่มม.1หนูรู้สึกว่าหนูสูงขึ้น และหนูมี ขนบริเวณซอกรักแร้แล้วก็
ที่ลับๆของเรานะ
ใช่ค่ะ
อ่า
ลูกอัณฑะถ้าโดนกระแทกแรงๆจะแตก ส่วนใหญ่ที่เคยเจอมาจะเป็นมอเตอร์ไซค์ชนแล้วก็กระแทกกับถังน้ำมัน
โอ้โห
มาเป็นลูกมะพร้าวอย่างนี้เลย แล้วพอเลือดออกแล้วมันหยุดเองไม่ได้ มันจะพองใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น
ค่ะ
แล้วก็ต้องมาผ่าควักเลือดออกแล้วก็เย็บซ่อม
แค่มีเธอใกล้ๆก็พอแล้ว